ข่าวสั้นวันนี้ เกิดเหตุรถสิบล้อพุ่งชนนายคาเมนไรเดอร์บีดีแบบไม่ทราบสาเหตุ
พี่ต๋อง
มีอะไรวะปังตอ ถึงมาหาพี่ดึกๆดื่นๆแบบเนี้ย
จะเรื่องอะไรอีกล่ะ นอกจาก จี เอช เอส แอล นั่นแหละ เมื่อไหร่คลิปพี่จะเสร็จเนี่ย
โอ้ระดับไหนละ พี่มันเทพ แกมันเกรียน และอีกอย่างนะ ฉัน หาขั้นเทพ แกมันห่วย รู้ไว้ซะ ว่าฮาคาเมนไรเดอร์ มันเก๋ กูด
หุบปากไปเถอะฟังแล้วอยากจะอ้วกว่ะ พี่รู้อะไรหรือเปล่า ว่าคลิปมันจะฉายเดือนตุลาแล้วนะ
แต่นี่มันเพิ่งเดือนสิงหาเองนะ
ปัญญาอย่างมึงจะทำทันเหรอ ไอ้ภาคที่แล้วก็ทำลูกลวก ไม่อยากนึกเลยว่ะ ว่าภาคนี้ของพี่ต๋องจะเป็นยังไง คงจะออกมันลวกกว่าเดิมนะสิ บอกอะไรให้นะ
ว่ามา
มันหมดยุคของฮาคาเมนไรเดอร์แล้ว
แกมันบ้า กินไก่ดิบมากไปเปล่าวะ
ก็ยังดีกว่าพี่ ลากไก่ดิบไปกินในน้ำ
เฮ้ย นั่นแกจะไปไหน กลับมานี่ดิ กลับมาเคลียร์กันก่อน กินไก่ดิบในน้ำ หมายความว่าไง
มรนุษย์ไง
โอ้โห นี่แกแค่ลามปามเกินไปละ นี่แกเป็นรุ่นน้องฉันนะเว้ย แกนะแก กล้าว่าฉันได้ยัง
หยุดพูดได้ละ ผมชักจะรำคาญพี่ละ พี่น่าจะปล่อยให้ผม โชว์เดียว
ฟังนะปังต่อ พี่ไม่อยากจะเถียงกับแก แกก็รู้ว่าโปรเจกต์ฉันเยอะ ฉันทำไม่ทัน
พูดงี้อยากโดนต่อยเหรอวะ ผมรู้นะว่าพี่แอบไปสโตะใช่ไหมล่ะ คิดถึงดาวดิ โถ่เอ้ย
แผน อย่าพูดถึงเรื่องนั้น
แล้วจะทำไม
นี่ฉันชักจะหมดความอดทนกับแกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แกมันกวนตีน
อยากลองดีใช่ไหม หน่อยมึงตบกูเหรอ นี่ เป็นไง อยากซ่าดีนะ บอกไว้ก่อนว่าความอดทนของผมมีจำกัด
โอเค โอเค พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่อยากจะบอกว่า ความอดทนของฉัน ก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน